วันนี้เราก็จะมาขายลอตเตอรี่นะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นว่า เอ่อ คุณคิดว่าการที่เราพบเจอสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้คน หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องบังเอิญจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยนะคะถอดแว่นดีกว่า ค่ะ เราก็ใส่ไปงั้นเอง วันนี้เนี่ยเราก็จะพูดเกี่ยวกับว่า อืม ความบังเอิญ เรื่องบังเอิญนะคะ เราอยากทราบว่าทุกคนคิดเห็นยังไงว่า อ่า คุณคิดว่าการที่เราพบเจอกับคนหรือเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันเป็นความบังเอิญจริงหรือเปล่า อืม สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณคิดว่า มันคือเรื่องบังเอิญหรือมันคือโชคชะตา คือแล้วแต่ว่าคุณอะเชื่อเรื่องโชคชะตาเรื่องอะไรที่มันมองไม่เห็นหรือเปล่า อืม ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลย แต่ว่าสำหรับตัวเราเองเนี่ย เราอะค่อนข้างที่จะเชื่อ เออ เราเชื่อเรื่องแบบสิ่งที่มองไม่เห็นอะ อืม เราคิดว่าการที่เราได้พบเจอกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งดีและร้ายเนี่ย มันก็เป็นโชคชะตาของเรา มันเหมือนพรหมแบบพรหมลิขิตเหรอ เออ มันจะเรียกอะไรก็ได้อะ ที่มันดูแบบเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ทราบสาเหตุที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบเราได้ อืม เราเชื่อ อืม เรื่องที่มันนอกเหนือจากวิทยาศาสตร์ด้วย อืม แบบสมมติว่าคุณเคยเจอคนบางคนไหม แบบรู้สึกว่า อืม คนบางคนเนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยแค่เพียงแป๊บเดียวแวบเดียว อืม แล้วเขาก็จากไป แต่เขาก็กลับทิ้งทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีไว้ให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนเนี่ยอยู่กับเรามานานมาก อืม เราก็เจอเขาเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันอย่างเช่นคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แบบ อืม เรา เราเกิดมาในครอบครัวนี้ได้ยังไงล่ะ อืม คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ กับการที่เราเกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้ อืม และกับการที่เราได้เจอกับคนคนนึง และมีเพื่อนเป็นคนคนนี้ และเจอกับสถานการณ์แบบนี้ คุณคิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า อืม แต่สำหรับตัวเราอะเรามองว่ายกตัวอย่างเรื่องครอบครัวดีกว่า เอาแบบใกล้ตัวที่สุดก็คือเป็นกลางด้วย แบบการที่เราเกิดมาอยู่ในสภาพครอบครัวแบบไหน และทำไมเราถึงเกิดมาเป็นลูกของคนในครอบครัวนี้ และทำไมเราถึงมีพี่มีน้อง แล้วทำไมเราถึงเกิดมาเป็นลูกคนเดียว หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ เราเชื่อว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วอะ บางอย่างนะ อืม หรืออาจจะทุกๆอย่างก็ได้ อืม ที่เราเองอะก็ไม่ทราบสาเหตุไง แบบ ถ้าพูดถึงแบบยังไงดีอะ พูดแบบ ดูเหมือนแบบเรางมงายอะ ถ้าเราจะพูดว่ามันเป็นเรื่องแบบเหนือธรรมชาติมองไม่เห็น เป็นเรื่องอดีตชาติอย่างเงี้ยทุกคนแบบ เออ ไม่รู้ว่าคุณเชื่อไหมอะ แต่เราอะเชื่อ เชื่อว่าอดีตชาติอะเราอาจเคยทำบุญร่วมกันมาก็ได้ หรือไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นกรรมทั้งดีทั้งไม่ดีอย่างเงี้ย อืม ทำบุญกันมา ทำบาปกันมา ร่วมกันมาอย่างเงี้ย จะต้องมาพบเจอกันในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ บางคนก็มาในรูปแบบของกัลยาณมิตร บางคนก็มาในรูปแบบของศัตรู บางคนก็แบบเป็น เอ่อ เป็นคนในครอบครัวอย่างเงี้ย เออ หรือแบบบางทีก็คนในครอบครัวดี บางคน บางคนก็เจอแบบครอบครัวไม่ดี หรือเกิดมาในครอบครัวที่แบบร่ำรวยหรือยากจนหรืออะไรก็แล้วแต่ อืม เราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน รวมไปถึงอุปสรรคหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เราเจอมาเนี่ย ที่เราเคยสงสัยกันอะว่าทำไมเราต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็ยังมองว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะ อืม เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนอะได้อะไรจากสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น อืม มันไม่สูญเปล่าแน่นอน เรากำลังคิดว่าจักรวาลเนี่ยกำลัง ส่งไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคนหรือเหตุการณ์หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องจิตใจเนี่ยมาทดสอบและให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่กับมัน และ ให้เราเนี่ย เติบโตมีสติ อืม ไม่รู้นะ วันนี้เราอาจจะดูแบบพูดไปเรื่อยจริงๆเลยก็ได้เออแต่ว่าเราก็มองแบบนั้นจริงๆอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปหมดเลยอะมันเหมือนแบบเรื่องบางเรื่องอะเราเองเราก็มานั่งคิดนะว่าพอมันผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างบางเรื่องที่มันกระทบจิตใจเราเราก็มานั่งคิดว่าบางทีสิ่งที่เราเจอมันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเอ่อ ไม่ว่าจะเป็น กรรมดี กรรมไม่ดีที่เราเคยสร้างไว้เมื่อชาติก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เราต้องมาเจอกับ อะไรหลายๆอย่างแบบ อย่างอย่างอย่างเราอะเป็นคนมีโรคประจำตัวแล้วก็มีแบบป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเออทำไมถึง เราโตเราเกิดมาเนี่ยเราก็ป่วยง่ายมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเออ คุณทราบสาเหตุไหมล่ะ คนเรามันจะเกิดมาแล้วอ่อนแอเลยเหรอมันต้องมีที่มาที่ไปบ้างแหละอืมคือถ้าคุณไม่ได้เชื่อเรื่องแบบอดีตชาติเรื่องของกรรมเรื่องของบุญบาปอะไรก็ก็คือแบบปัดปัดไปเลยแต่ว่าเราเองเราเชื่อไงอืมแล้วแบบบางเหตุการณ์บางเรื่องราวที่เราเจอมามันก็แบบทำให้เราได้ย้อนคิดว่าเออเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เราคิดอะไรได้และทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่ามันมีสติมากขึ้นนะคะทุกคนอืม หรือคนบางคนเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยอืม เขาก็เข้ามาเพื่อสอนและทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเราได้เรียนรู้จากเขาด้วยแล้วแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังได้เรียนรู้จากสิ่งที่เรา ถูกกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่จากสถานการณ์เหตุการณ์จากคนจากอะไรก็ตามอืม นั่นแหละค่ะเราเลยมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลยอืมเหมือนแบบชีวิตเราอะมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วแหละว่าจะต้องเป็นอะไรยังไงเราจะต้องเจอกับอะไรเพราะว่า ชาติที่แล้วอะอดีตชาติของเราเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครและเราทำอะไรเราอาจจะเคยเป็นคนดีมาก่อนเราอาจจะเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนก็ได้บางครั้งที่ คุณเคยไหมแบบบางทีชีวิตกำลังจะดูแบบ ดิ่งลงแต่ก็เหมือนมีอะไรมาฉุดเราขึ้นมาเอง อย่างตัวเราอะมันมีนะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบหลายครั้งมากที่เหมือน อยู่ๆก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบเหมือนจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยแบบ แย่ลง มากๆดิ่งลงมากๆแต่สุดท้าย เหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบ ดึงเราขึ้นมาจากจุดนั้นอะเออ และสุดท้ายอะมันก็มันก็ยังไม่เชิงว่าผ่านพ้นไปได้แต่สุดท้ายมันก็เราก็มันเราก็เราเหมือนแบบบัวที่อยู่กำลังจะพ้นน้ำแล้วอะเออนึกออกปะ เหมือนตอนแรกเราแบบเป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมแล้วแบบอยู่ดีๆก็มี แสงสว่างมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่าอืมเราสามารถ พ้นน้ำขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่มันอาจจะยังไม่ได้แบบพ้นขึ้นมาแบบเต็มตัวเออ เราอาจจะเปรียบเทียบไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคือมันนึกคำไม่ออกอ่ะอืม แต่สิ่งที่เราต้องการจะพูดและสื่อในวันนี้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อืม ถ้าคุณลองคิดตามที่เราพูดนะลองคิดว่า มันจริงไหม อืม บางทีชีวิตอะมันก็มีเรื่องท้าทายเยอะเหมือนกันนะแบบ ย้อนคิดไปแล้วก็รู้สึกว่าเออหลายๆครั้งที่เรารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ผ่านมาได้อืมเพราะฉะนั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอกับอะไรอยู่ก็ตามนะคะเราก็เชื่อว่า มันอาจจะยากลำบากแหละแต่เดี๋ยว มันจะผ่านพ้นไปค่ะ เหมือนที่เคยผ่านมา สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งสู้ๆเราเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ